สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้ก็จะมาสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับวันนี้ก็มาที่สภาพอากาศกันแล้วทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็มาสภาพอากาศแล้วทุกคนวันนี้ก็มาสภาพอากาศแล้วทุกคนวันนี้ก็มา ตอนนี้นะทุกคนก็นะฮะทุกคนเป็นสภาพอากาศนะทุกคนนะครับ ประจำช่วงเวลาเที่ยงเหมือนเดิมนะทุกคนที่เรามาเจอกันแต่ไม่ได้ใช่เวลาเที่ยงตรงนะครับ มันคือบ่ายโมงของวันนี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ อาจจะเป็น ช่วงเที่ยงบ้างบ่ายโมงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราอัปเดตสภาพอากาศเช้าที่สุดของวันนี้เลย ก็คือเวลา 6:50 น.นะครับ ได้อัปเดตแล้วนะครับ จริงๆจะอัปเดตตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ไงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงคือ นักพยากรณ์นะครับ อุณหภูมินะครับ จะอัปเดตทุกเวลา 6 โมงเช้าแล้วนะครับ จากที่เป็น 7 โมงเช้าของทุกวันหรือ 7 นาฬิกาของทุกวัน จะเปลี่ยนเป็น 6 โมงเช้าของทุกวันแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ไม่ใช่มีผลไม่ใช่นะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้มีผลแล้วนะครับสภาพอากาศจะอัปเดตทุก 6 โมงเช้านะครับ 6 โมงเช้าของหรือเวลา 6 นาฬิกาของทุกวันนั่นแหละครับ ซึ่งณวันที่ 30 ตุลาคมก็จะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเป็นก็จะเปลี่ยนอีกครั้งนะครับ จาก 6 โมงเช้าจะเป็นตี 5นะครับหรือเวลา 5 นาฬิกาของทุกวัน วันที่ 30 ก็จะเปลี่ยนเป็นตี 5เลย ซึ่งมันก็มีเวลาประมาณ 6 โมงเช้าประมาณ สัปดาห์หนึ่งเท่านั้นเองประมาณ 8-9 วันนะครับ ประมาณ 8 วันนะครับ และบอกเลยนะครับสภาพอากาศนะครับ อุณหภูมิเดี๋ยวขยับกล้องไปก่อนนะครับให้มันไกลขึ้นหน่อยนะครับ สภาพอากาศวันนี้นะครับ อากาศนะครับ ยังคงหนาวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ รู้เท่าทันเลยนะครับ กับอากาศที่หนาวนะครับ ควรรู้ให้ทันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศหนาวเกินไปนะ เราจะไม่มีเวลาแก้ไขก่อนที่จะสายแล้วก็นะครับ อากาศหนาวทำไมถึงตายได้นะครับเนื่องจากว่าอากาศหนาวนะครับ มันจะทำให้ออกซิเจนของเราน้อยลงนะครับ เวลานั้นนะครับอุณหภูมิร่างกายจะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ เมื่ออุณหภูมิร่างกายลดลงจนถึงระดับ 35 องศาลงไป ร่างกายของเราจะไม่สามารถปรับตัวได้ทำให้ร่างกายเราช็อกและตายเสียชีวิตได้เลย นะครับ เลยนะครับสภาพอากาศนะครับ ยังคงมีการเปลี่ยนแปลง อย่างรุนแรงได้นะครับ ในทุกๆวันนะครับ บอกเลยนะครับ สภาพอากาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับและช่วงนี้เองนะครับ ลมนะครับทุกคนนะครับกระแสลมรู้ยังไงว่าครับถ้าเราจะนะครับ ดูยังไงว่ากระแสลมในชั้นบรรยากาศของเราระดับความสูงมันจะเปลี่ยนนะครับ นั่นคือ36องศาของทิศทางลมนะครับ แต่อัปเดตใหม่นะครับมันจะเปลี่ยนเป็น45องศาแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น45องศาแล้วนะครับลมทุกระดับความสูงที่เราขึ้นไปที่1กิโลเมตร ที่1ความนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็น1ทิศย่อยเลยนะครับทิศย่อยคือ ตอนนะครับทิศที่เป็นที่ขึ้นว่าเฉียงเหนือเฉียงใต้อะไรนะครับ ดังนั้นหารออกมาจะเป็น8นะครับ ดังนั้นถ้าลมได้พัดความเร็วในทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อเราขึ้นไประดับความสูง1กิโลเมตรก็จะเปลี่ยนเป็นทิศตะวันออกนะครับ ถ้าขึ้นไปอีก2กิโลเมตรก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้3กิโลเมตรจะเป็นทิศใต้เห็นไหม นะครับ ยิ่งลมกระแสลมเปลี่ยนไปนะครับ เวลานั้นนะครับกระแสลมเปลี่ยนไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปด้วย เช่นเรื่องสภาพอากาศเองนะครับลมเปลี่ยนทิศก็สามารถเป็นสภาพอากาศได้นะครับ วันที่22ถึง23ตุลา22หรือถึง24ตุลานี้แหละ กระแสลมในชั้นบรรยากาศระดับความสูงช่วง 1,000 ถึง 2,000 เมตรจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ หรือว่า อาจจะทำให้ พื้นที่ทั่วประเทศไทย กลับมีสโนว์น้อยลงไปนะครับอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าฝนยังคงตกได้ถึงวันสโนว์นะครับถ้าพูดฝนขออภัยดีสโนว์ยังคงตกได้ถึงวันพรุ่งนี้ อุณหภูมิยังคงลดลงนะครับ เวลาที่อากาศเย็นๆไปลมจะแรงนะครับแต่มีคนคอมเมนต์ว่า ทำไมลมไม่แรงทำไมลมไม่เห็นแรงเลย ตอนนี้มันยังไม่แรงหรอกนะครับเดี๋ยวรอดูวันข้างหน้านะครับรอดูเลยนะครับ เดี๋ยว แรงแน่ครับจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวมันแรงแน่ครับ นะครับเดี๋ยวก็แรงนะครับตอนนี้มันยังไม่แรงหรอกมันเพิ่งเริ่มต้นฤดูหนาวมาไม่กี่วันเองประมาณ10กว่าวันเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปอ่ะ ต้นเดือนพฤศจิกายนลมจะเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับจะอยู่ในระดับประมาณสักเกณฑ์หลักสิบนะครับ หรืออาจจะประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเดือนพฤศจิกายน และคาดว่าลมสามารถแรงได้ในฤดูหนาวนี้สามารถแรงได้สูงสุดอาจจะมากกว่า50ก็เป็นได้นะครับ มีโอกาสนะแต่มันมีน้อยอยู่เหมือนกันที่จะ แรงนะครับ บอกเลยนะครับ ต้นเดือนพฤศจิกาไปนะครับลมจะเริ่มมีกำลังสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ย้ำนะครับระดับความสูง10กิโลเมตรลมจะแรงขึ้น50นะครับดังนั้น ชั้นบรรยากาศความสูง10กิโลเมตรที่เราเลือกมันจะอยู่ที่ 56.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับแรงพอที่จะทำให้เหมือนว่าพายุเข้าเลย นะครับถ้าเราขึ้นไปอีกเป็น10อีก10กิโลเมตรก็จะเป็น20กิโลเมตรลมจะกลายเป็น 106.2 แล้วนะครับ ถือว่าแรงพอๆกับพายุโซนร้อนกำลังแรงนะครับแต่ตอนนี้พายุโซนร้อน มันกลายเป็นนะครับพอ มันเคลื่อนลงอ้าวมีคนมาเว้ย
ขออภัยมีคนมาครับขอหยุดพูดสักครู่ครับมีคนมาครับ แล้วมาอยู่มาหน้าบ้านแล้วเนี่ยนะ มาด้วยนะประตูก็ไม่ล็อกเดี๋ยวพลก็กดเปิดมาเนี่ยทำไงอ่ะ ขอพูดเสียงเบาไว้ก่อนขอหยุดใช้ไมโครโฟนสักครู่ จะมีคนมา มีคนมา วางไว้หน้าบ้านเราเลยนะ ขอ ลุกไป นี่ก่อนนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะได้อัปเดตสภาพอากาศแบบถี่ๆถ้วนนะครับ แต่จริงๆคุณสามารถอัปเดตสภาพอากาศ2คลิปเวลาไหนก็ได้ ตอนนี้แม้จะไม่ได้ ลืมก็ได้เพื่อชดเชยเวลาอื่นที่เราเสียไปด้วย นะครับเวลาไหนที่ไม่มีมือถือไม่ต้องชดเชยและเวลาที่เราไม่สบายก็ไม่ต้องชดเชยเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรอะครับไม่ต้องชดเชยไม่เป็นไร แต่ไงถ้าตอนเย็นคุณไม่ได้ทำคุณก็ต้องมานั่งทำตอน 2 ทุ่มอีกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมใช่ แล้วคุณต้องมานั่งลงคลิปตอนกลางคืนดึกๆให้ฟังเสียงว่าคนเข้าไปยัง มาหน้าบ้านเรา
โอเคเดี๋ยวเปิดไมโครโฟนเบาๆแล้วกันนะครับไม่ดังนะครับเปิดเบาๆนะครับไมโครโฟนนะครับ เลยนะครับแล้วเลยเราเลยพัดลมไม่ต้องสนใจปิดกันหรอกนะครับ เราไม่จะด่าเขาหรอกนะครับ ด่าไปเดี๋ยว เขาจะมาว่าเราไปด่าเขา พอบริษัทใหม่มา คนชอบมานั่งหน้าบ้านเราบ่อยเมื่อเช้า อาจจะตีเคาะตีของนะตี เคาะจานนะ ยังมีคน มายืนอยู่หน้าบ้านคุยมือถืออะไรอยู่เลยไม่รู้ล่ะ เห็นนะครับนี่ก็เลยผิดตัวขึ้นมาก่อนนะครับ เราไม่จะส่งเสียงดังระยะใกล้ๆเขาเดี๋ยวเขาจะรำคาญเรา เขาจะรำคาญเรามากถ้าหากอยู่ในระยะประมาณไม่เกิน5เมตร หรืออาจจะรุนแรงกว่านั้นก็ได้ อาจจะต้องอยู่ห่าง10เมตร ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ฟัง ออกไปยัง ช้าๆนะไม่ต้องรวดเร็วเผื่อเขายังไม่ออก นะครับพูดเบาๆนะครับคนเข้ามานะครับ คนเข้ามา ทำอะไรไม่รู้หน้าบ้านเราไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกมาพูดถึงสภาพอากาศกับเรานะครับเราพูดเบาๆนะครับ อย่าส่งเสียงดังนะครับเมื่อเขามาหน้าบ้านเราอย่าส่งเสียงดัง ยกเว้นว่าเราจะอยู่ข้างบนหรืออยู่สูงๆสามารถเสียงดังได้ แต่อย่าตะโกนเพราะว่ามันจะทำเพราะเหมือนว่ามันจะทำให้คนดูคลิปเราเกลียดเนี่ย เราไม่ตะโกนในคลิปนะครับ เวลาที่จะด่าใครก็หยุดไอ้นี่ไปก่อนไอ้เครื่องหมายเวลาถ่ายรูปไปจะด่าใครก็ กดไอ้เครื่องหมาย4 2ขีดนี่คือเครื่องหมายพัก เวลาที่เรากดปุ๊บมันก็จะทำให้คลิปเราหยุดเวลาเดิน คลิปเราก็จะไม่เดินใช่ไหมนะครับแล้วเราก็สามารถถ่ายต่อได้ถ้าหากสิ้นสุดการด่าคนหรือจะสิ้นสุดทำอะไรแล้วแหละแล้วแต่เลย อาจจะมีคนอยู่หน้าบ้านนะ เห็นใครถ่ายหมดก่อนถ้าเห็นใครเราถ่ายไว้ก่อนนะครับ เราถ่ายไว้ก่อนนะครับ ดีหน้าบ้านไม่ได้เอามือถืออะไรไปวางแล้ว โอ้โห ถ้าไปวางนี่โอ้โหเสร็จเลย ถ้าไม่โดนยึดก็โดนขโมยไปเลย หรือเรื่องเดียวกันแหละโดนขโมยหรือโดนยึดเรื่องเดียวกันเลย ถ้าโชคดีเขาจะไม่หยิบไป <laughs> โชคดีนะครับโชคดีมากเลยนะครับที่เราไม่เอามือถืออะไรไปวางหน้าบ้าน โชคดีนะเนี่ย ดีวางไว้ข้างบน ถ้าแม้คงมีคนเห็น โหดีเนี่ย รวมไปถึงเราไปวางหลังรถ เขาก็มีโอกาสได้ หรือถึงไปวางหน้ารถเขา นะครับ ให้ฟังเสียง หลบอยู่ตรงนี้แหละอย่าเดินออกไปไหน หลบตรงนี้ก่อน ทำไมภาพไม่ชัดวะอ๋อชัดละ 480p นี่จะเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันไม่ชัด เพราะถ้าดูเผินๆมันดูเหมือนภาพชัด คมชัด นะครับ แต่จริงๆมัน คุณภาพปานกลางนะครับ ขนาดไฟล์นะครับ คุณภาพความละเอียดอยู่ที่ 360p และ 480p เป็นความละเอียดที่สมดุล ปานกลางนะครับไม่ต่ำไม่สูงเกิน นะครับคุณภาพปานกลางเลยนะครับขนาดไฟล์ก็ออกมาปานกลางนะครับไม่เยอะไม่น้อยเกินไป แต่ถ้าเราเลือกความละเอียด อยู่ที่ประมาณ720 1080หรือมากกว่านั้นขึ้นไปเป็นค่า มันจะทำให้กินพื้นที่เรามากและจะทำให้อินเทอร์เน็ตเราสูงมากแล้วก็จะทำให้เราเปลืองพื้นที่ได้บ่อยขึ้น นะครับใน1วินาทีมันอาจจะกินได้ 1-2 MB เลย หรืออาจจะมากไปถึง 4 MB 5 MB 6 MB เลยก็ได้ใน1วินาที ฟังเสียงดิ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe อ่ะไปให้เป็นกำลังใจกับ Garden นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นภาพขึ้นแบบหัวเลย ขอบคุณครับ
ถ้าเราเลือกขนาดไฟล์ที่มีถ้าเราเลือกคุณภาพ 144p กับ 244p การตอบใจก็คือภาพจะไม่ค่อยชัด และจะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ชัด ดูไปไม่ชัดเลย ขอบคุณมากที่เราขอบคุณคุณภาพ